ถ้าคุณกำลังมองหาบริการเติมเงินเกมราคาถูกปลอดภัย และง่ายต่อการใช้งาน กระผมมีร้านแนะนำร้าน CookieLand Shop คุณจะได้รับการบริการที่มีคุณภาพและราคาที่เหมาะสม โดยเฉพาะเกม FIFA Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย แวะเข้าสู่ CookieLand Shop วันนี้ลิงก์แปะอยู่ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ พบกับ Channel Buffalo lost ในเกม FIFA Mobile นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนักเตะในแต่ละตำแหน่งราคาไม่เกิน 200 ล้าน M นะครับผมไปตำแหน่งที่ 1 ครับ ผู้รักษาประตูผมคิดส่วนตัวนะครับ ผมให้เอเดอร์สันนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมเหนียวนะ ลูกเลียดเนี่ยรับดีครับ ลูกกลางอากาศกลางๆนะ อยู่ในงบฮะไม่เกิน 200 ล้าน M ฮะตัวนี้ฮะเอเดอร์สันตำแหน่งที่ 2 ครับผม RB นะ RB และ LB นะ RB ผมให้ซัมบอต้าครับผมของยูเว่นะ วิ่งเร็วนะ จะมีหน้า 9 นะ โอ้โหการเร่งความเร็วฮะ143 การบุกสูง การตั้งรับกลาง โอ้บุกดีนะตัวนี้ 196 M ครับ เกือบทะลุเกฮะ RB ฮะซัมบอต้าฮะ มาดู LB ฮะ เตโอเฮอร์นันเดส โอ้โห การเร่งความเร็ว 151 นะ บุกแหลกเปิดดีนะตัวนี้ บุกสูง รับกลางฮะ การเปิดบอล 150 นะ ในร่างนี้ 150 คือพลังเต็มของเขาแล้วนะ เก่งครับตัวนี้ไม่เกิน2ล้าน M นี่เตโอเฮอร์นันเดสฮะมาดูเซนเตอร์คู่ทั้ง 2ตำแหน่งบ้างฮะ CB ฮะ CB ไม่เกิน 2 ล้านเหรอ อ่ะ ตัวแรกฮะมัลดินี่ฮะ วิ่งเร็วฮะตัวนี้แต่ลูกอากาศผมให้8เต็ม10แล้วกันไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะ แต่ก็เก่งนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่เก่งเลยอีกตัวหนึ่งฮะผมขอเกิน 200 ล้าน M ไป 25 ล้าน M แล้วกัน นิดหน่อยนะ ไม่เป็นไรนะหยวนๆนะ ก็คือบาสโตนี่ฮะของอินเตอร์นะ ตัวนี้เจิมแล้วเก่งเลย แล้วยิ่งยืนคู่แคมเบลนะ แต่แคมเบลมัน 300 กว่า M 300 ล้าน M เนี่ยมันเกินไง แต่บาสโตนี่เนี่ยก่อๆครับผม ก็ยืนคู่มานี่ก็ผมว่าเก่งเลย CB คู่ผ่านไปแล้วนะครับผม มา CDM ฮะ CDM ไม่เกิน 200 ล้านเหรอ ไม่เกิน 200 ล้าน ผมให้ฟาบินโยครับผมในราคา 133 ล้าน M นะ CDM ตัวนี้ใช้มาแล้วนะครับ เก่งนะครับ มาต่อไปฮะ CM ฮะ2ตัวครับผม ไม่เกิน 200 ล้าน ผมให้ตัวแรกครับลุกุลิตฮะ นี่ของมิลานตัวนี้นี่ขาดไม่ได้นะกุลิตเนี่ยต้องมีฮะ ถ้าสุดปีกก็เป็นอีกร่างหนึ่งร่างท็อปครับ โคตรเก่งเหมือนกันกุลิตเก่งเลย ยืนคู่ใครเหรอ นี่จูดเบลลิงแฮมครับร่างอ้าปาก 177 ล้าน M อะตัวนี้เก่งนะ box to box ฮะ การบุกสูงการตั้งรับสูงเหมือนกันนะ มอร์ดินี่ล่ะ เอ้ยกุลิตอ่ะ เนี่ยสูงสูงเหมือนกันนะ box to box ฮะ อึดด้วยเก่งด้วยฮะ โอ้โห CM ทั้งคู่ 2 ตัวเนี่ยแนะนำโคตรเทพอ่ะ มา CAM ฮะ ก็ตัวเดิมครับผมกิสมันนะ ตัวเดียวกับที่ผมแนะนำ100 ล้าน M ไปฮะ ตัว 200 ล้าน M ไม่เกินก็จะเป็นองตวนกิสมันของแอตมาดริดอยู่ดีครับผม เอาละ2ตำแหน่งสุดท้ายฮะ จะเป็นกองหน้าคู่นะ ไม่เกิน 200 ล้านครับ ตัวแรกครับ ผมให้ดิดิเย่ด็อกบานะ112 ล่างนี้นะครับ นี่ฮะ เก่งฮะ เล่นมาแล้วฮะ เทพเลยแหละ อีกตัวหนึ่งครับ ยืนคู่ใคร ผมให้ 2ตำแหน่งเลยกัน เอ็มบัปเป้หรือฮาแลนด์ก็ได้ฮะตัวไหนก็ได้คล้ายๆกันอยู่ที่ว่าใครชอบเท้าซ้ายหรือเท้าขวานะครับผมหน้าคู่นะครับด็อกบาเอ็มบัปเป้หรือด็อกบาฮาแลนด์นะครับผมโอเคฮะจบไปแล้วสำหรับการแนะนำนักเตะในราคาไม่เกิน200 ล้าน M นะครับผมคลิปหน้าผมจะแนะนำนักเตะในแต่ละตำแหน่งไม่เกิน300 ล้าน M นะครับผมโอเคฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พบกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ